อีกแล้วครับท่าน ผู้นำในการแข่งขันระยะสั้นหรือว่า sprint race เมื่อวานที่ผ่านมาอย่างมาร์คมาเกซนั้นก็ออกมายอมรับนะครับความผิดพลาดที่มาร์คมาเกซนั้นจะต้องออกจากการแข่งขันใน sprint race ที่สนามเฮเรสเมื่อวานนี้มันมีความแตกต่าง และมันไม่ใช่เรื่องความผิดพลาดของเบรก แต่มันเกิดขึ้นจากพื้นสนามที่มันไม่ได้แห้งสนิทนะครับ และมันก็คือสาเหตุของอุบัติเหตุที่ทำให้นักแข่งในรายการ MotoGP ไปล้มกองกันกว่าครึ่งหนึ่งของนักแข่งทั้งหมดนะครับ โดยมาร์คมาเกซก็ออกมายอมรับนะครับว่ากับการแข่งขันสปรินต์เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมามาร์คมาเกซนั้นมีความสุขมากๆครับ และก็ไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้นานหลายปีแล้วครับ โดยความสุขของมาร์คมาเกซนั้นก็เกิดขึ้นจากที่มาร์คมาเกซสามารถคว้า pole มาได้นะครับ แล้วก็สามารถขึ้นเป็นผู้นำในการแข่งขันได้ แต่น่าเสียดายครับที่มาร์คมาเกซนั้นไม่จบการแข่งขันเพราะว่าสนามมันเปียกและมาร์คมาเกซนั้นก็ได้พา GP23 นั้นไปเหยียบในส่วนสนามที่มันไม่แห้งนะครับ และทำให้มาร์คมาเกซนั้นต้องออกจากการแข่งขันไป แต่ด้วยความหวังและจิตใจของนักแข่งไวเบรเนียมคนนี้ ก็ออกมายอมรับนะครับว่าจะยังคงต่อสู้ให้ดีที่สุดกับการแข่งขันในระยะทางไกลหรือว่าใน main race ในวันอาทิตย์นี้กับหัวค่ำวันนี้ครับแต่มาร์คมาเกซนั้นก็ยังให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่ามาร์คมาเกซจะกลับมาทวงชัยชนะอย่างแน่นอนเลยครับกับการแข่งขันในหัวค่ำวันอาทิตย์นี้ และถ้าหากว่ามาร์คมาเกซสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการคว้า pole position รวมไปถึงการคว้าชัยชนะมาได้ ทุกคนนั้นก็อาจจะได้เห็นมาร์คมาเกซที่เป็นเวอร์ชั่นเดิมนะครับเป็นมาร์คมาเกซที่ร่าเริงนะครับและเป็นมาร์คมาเกซที่ยิ้มตลอดการให้สัมภาษณ์นั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับมาร์คมาเกซนั้นก็ยังออกให้ความเห็นนะครับเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าผมจะพลาดล้มจากการแข่งขันสปรินต์แต่มันเป็นการแข่งขันสปรินต์ในวันเสาร์ที่ผมมีความสุขมากๆครับสำหรับผมแล้วการขึ้นไปเป็นผู้นำในการแข่งขันได้ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากครับ ผมไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานหลายปีแล้วครับ แต่ด้วยสภาพของสนามที่มันไม่ได้แห้ง 100%มันทำให้ผมนั้นต้องเจอกับความผิดหวังครับ ผมนั้นเผลอไปเหยียบพื้นที่ที่มีความชื้นสูงครับในสนาม และมันก็ทำให้ผมนั้นต้องออกจากการแข่งขันไปครับ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายด้วยตำแหน่งสตาร์ทของผมที่ดีมากๆ ในรอบหลายปี ผมมีความเร็วที่สุดในสนามอีกด้วยนะครับ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปครับ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายสำหรับการที่ผมนั้นจะต้องออกจากการแข่งขัน และเมื่อจบการแข่งขันมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยครับสำหรับผมเมื่อผมรู้ข่าวว่านักแข่งในรายการ MotoGP กว่าครึ่งที่ไปล้มกองรวมกัน และยังไงก็ตามครับการแข่งขันในวันอาทิตย์หรือว่าวันนี้นะครับ มันจะเป็นการแก้มือในสถานการณ์ของผม และผมก็จะทวงชัยชนะของผมกลับมาให้ได้ครับ และนั่นคือความตั้งใจล่าสุดของผมที่จะทำผลงานกับการแข่งขันในบ้านเกิดของตัวเอง แถมสนามแห่งนี้ยังเป็นสนามอีกหนึ่งสนามนะครับ ที่ผมชื่นชอบมากๆ และมีความประทับใจและมีความทรงจำที่ดีที่นี่ครับ ฝากทุกคนนั้นให้กำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็มารอดูกันครับว่าผมนั้นจะทำอะไรได้บ้าง กับช่วงบ่ายวันอาทิตย์ครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ